นิทานพื้นบ้านเรื่องซิ่งสองต่อน นานมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีคู่รักคู่หนึ่งทั้งสองรักกันมาก ฝ่ายหญิงชื่อจำปาฝ่ายชายชื่อบุญหลายแต่พ่อแม่กีดกันเพราะพ่อแม่เป็นศัตรูกันมานานหลายสิบปี เมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสองจึงต้องแอบคบกันแบบลับๆตลอดมา ส่วนจำปีพี่สาวของจำปานั้นก็ได้แอบรักบุญหลายอยู่เช่นกัน จนวันหนึ่งจำปีเห็นจำปาคุยอยู่กับบุญหลาย จำปีจึงไม่พอใจจึงนำความไปบอกพ่อแม่ พ่อแม่แค้นใจมากจึงจับจำปาบวชชี ครั้นเวลาผ่านไปหลายเดือนจำปาที่บวชชีอยู่ก็แอบหนีจากการเป็นชีจำปาได้หนีไปอีกหมู่บ้านหนึ่งกับบุญหลาย เมื่อจำปีทราบว่าจำปาหนีไปกับบุญหลายจำปีก็ไปบอกพ่อแม่ของบุญหลายเมื่อทราบดังนั้น ฝ่ายแม่ของบุญหลายก็ตรอมใจตายส่วนพ่อบุญหลายไม่เชื่อเลยจับจำปีขังไว้ที่บ้านของตน แล้วไปบอกพ่อแม่ของจำปาว่าให้หาบุญหลายให้เจอแล้วจึงจะเอาจำปีคืนให้ พ่อแม่ของจำปาจึงแซงมาพูดจาดีพูดจาดีมาพร้อมกับข้าวห่อหนึ่งใส่ยาพิษมาให้พ่อของบุญหลายกิน พ่อบุญหลายก็กินแล้วตายไปพ่อแม่จำปีก็พาจำปีกลับบ้านแต่ยังไม่ทันถึงบ้านโจรก็มาปล้นกลางทางแล้วฆ่าทั้งสามทิ้งเสีย ส่วนจำปากับบุญหลายครองรักกันไม่นานก็ตั้งครรภ์แล้วแท้งลูกจำปาเลยเป็นบ้าสติไม่เต็มวันหนึ่งเห็นมีดในครัวจึงถือมาฟันหัวบุญหลายตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ก่อนจะทำอะไร ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีเสียก่อน เฉกเช่นจำปากับบุญหลาย สอง ความอาฆาตแค้นพยาบาทอิจฉาริษยาก่อกรรมทำลายผู้อื่น ผู้ที่เป็นเช่นนี้อยู่เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาย่อมได้รับแต่ความทุกข์และมีเวรภัยมากมายรออยู่เบื้องหน้าเฉกเช่นพ่อแม่ของทั้งจำปาและบุญหลายที่เป็นศัตรูกัน และก่อกรรมทำร้ายซึ่งกันและกัน จนนำความทุกข์และภัยร้ายมาสู่ทั้งลูก ครอบครัวและตนเอง และแม้แต่ จำปี พี่สาวจำปาที่เป็นคนขี้อิจฉาริษาและคิดขัดขวางความรักของผู้อื่น ก็ต้องได้รับผลกรรมที่ตนก่อไว้เช่นกัน